สวัสดีค่ะ DKS update ค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแป้งอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เนี่ยแป้งก็มีสินค้าเกมมา update เพื่อนๆกันค่ะ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ Borderland The Pre-Sequel สั่งจองได้แล้ว วันนี้กับภาคล่าสุดของเกม
For fun.
Co-op RPG สุดฮิตของวัยมัน ซึ่งในภาคนี้เป็นเรื่องราวก่อนที่ภาคที่ 2 จะเริ่มต้นขึ้นค่ะ พร้อมกับพลพรรคหน้าใหม่ที่จะมาสร้างความเกรียนกันแบบสุดเหวี่ยง และอาวุธอีก นานาชนิดให้
We're not even close to being the good guys.
ได้ใช้กันมากกว่าเดิม สั่งได้แล้ววัน นี้พร้อมรับของแถมพิเศษในเกมอีกมากมาย
But today, we're going to save the world.
รายละเอียดใต้คลิปเลยค่ะ
Because on Elpis? Yeah, we're not doing that.
The Sims 4 วางจำหน่ายแล้ววันนี้กับเกมเนรมิตชีวิตอันอิสระเสรีภาคล่าสุดที่ครองใจทุกวัย นอกจากระบบเก่า อย่างการใช้ชีวิตและการมีปฏิสัมพันธ์กับชาวซิมคนอื่นๆด้วยกันแล้ว ระบบสร้างชาวซิมและสิ่งก่อสร้างต่างๆ ก็ถูกพัฒนาให้เข้าถึงได้ง่ายกว่าเดิม สามารถสนุกกันได้ทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่เลยค่ะ สั่งซื้อกับ DKS ได้แล้ววันนี้นะคะ รายละเอียดใต้คลิปเลยค่ะ NBA 2K15 เปิดให้จองกันแล้วนะคะตั้งแต่วันนี้สำหรับเกมกีฬาบาสเกตบอลภาคล่าสุดจากค่าย 2K ที่คอเกมกีฬายกย่องให้เป็นเกมที่ดีที่สุดในท้องตลาดเลย update ทุกรายชื่อผู้เล่นของทุกทีม ให้ทันกับฤดูกาลการแข่งขันล่าสุด สั่งจองกับทาง DKS วันนี้รับ MVP Bonus Pack และไอเทมอื่นๆอีกมากมาย สนใจคลิกชมรายละเอียดใต้คลิปเลยค่ะ
But we are here.
ประกาศผลรางวัลกิจกรรม Axe Warrior กันนะคะ ตรวจสอบรายชื่อผู้ได้รับรางวัลตามรายชื่อในคลิปได้เลยค่ะ ประกาศผู้โชคดีกิจกรรมวันที่ 16-31 สิงหาคม ได้รับหูฟัง Steelseries Siberia White จากกิจกรรมร่วมสนุกจากเลขที่ใบสั่งซื้อของ DKS ค่ะ ผู้โชคดีคือ คุณ Pornthep Puttharuksa เจ้าของอีเมล hajuku96@gmail.com ยินดีด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่สนใจรายละเอียดสินค้าอื่นๆนะคะ สามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ dks.in.th และแฟนเพจ digitalkeystore.com วันนี้แป้งขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย